เหลือสองลูก ปกติสิล็อกสองต่อ แต่ เส้น ลูกล็อก
เดี๋ยวลูกล็อก
ลูกเสือกระสอดไว้
ไม่ยอมกันผมมากเดี๋ยวผมไหลเลยเดี๋ยวปล่อยผมเลย
ครับ ก็เป็นการแข่งขันในสาย B นะครับนัดแรกนะครับของทั้งคู่นะครับในสาย B ครับมีอยู่ทั้งหมด3ทีมครับนอกจากมีทีมหนองโพบูท่านะครับ แล้วก็น้องเมตตาที่กำลังทำการแข่งขันกันอยู่นี้นะครับแล้วก็ยังมีทีมพรด้านในอีกหนึ่งทีมนะครับสำหรับ เซตนี้ที่กำลังจะทำการแข่งขันเป็นเซตที่2นะครับเซตแรกเป็นเสื้อสีขาวนะครับหนองโพบูท่าครับก็นำโดยทางด้านพายุสังน้อยนะครับแล้วก็ทางด้านอีกหนึ่งคนนะครับก็คือเจ้าเอกชันชัยครับหรือว่าเอกชัยภูมินะครับ ซึ่งล่าสุดครับเพิ่งไปคว้าแชมป์ที่ อำเภอกุดชุมนะครับจังหวัดยโสธรมานะครับในการฉลองศาลเจ้าพ่อนะครับหลักเมืองครับอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับส่วนทางด้านนี้ครับก็มีวัดซันแบ็คครับแล้วก็วิทย์ขอนแก่นนะครับ ในเสื้อสีกรมท่านี้นะครับ ก็มาในนามทีมน้องเมตตาครับน้องเมตตาก็ถือว่าเป็น ทีมงานของทางด้านเสียสยามบุญญานุสนนะครับเจ้าของพื้นที่สนามที่ใช้ในการแข่งขันในวันนี้นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับแฟนๆที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับพบกับผมครับแอดมินเพจ Facebook Live นะครับ เป็นนัดแรกของทั้งคู่แล้วก็การแข่งขันในรอบแรกจะแบ่งเป็น2สนามนะครับสนามที่1และสนามที่2ครับสนามที่เรารับชมอยู่นี่เป็นสนามที่2นะครับ ย้ำอีกหนึ่งครั้งครับคือนี่คือเซตที่2นะครับเซตแรกนี้หมู พายุกับเอกชนะมาก่อนแล้วนะครับ15-10 แต้มครับในเซตที่1นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพิมพ์ก่อนครับกอเลียมาไหมครับคุณ ออนพิสิทธิ์ไม่ทราบเหมือนกันครับต้องขออภัยจริงๆครับโกเลียผมไม่แน่ใจครับ50-50นะครับ แต่ว่าโกบอลนี้น่าจะมานะ เอาละครับลูกเสิร์ฟของเอกชานชัยติดเน็ตนะครับ ฝั่งนี้เป็นเลข14ที่เราเสิร์ฟไว้เป็นวิทย์ขอนแก่นเลยครับ หมายเลข14ครับ ดูลูกเสิร์ฟของวิทย์ขอนแก่นเลยครับเสิร์ฟติดตะข่ายครับ วันนี้จับคู่กับวัดซันแบ็กนะครับ เอาละครับวัดซันแบ็กเสิร์ฟไปครับเปิดหัวพายุให้กับเอกชาญชัยพายุโขกลูกนี้เรียบร้อยครับ โขกมาหลังสุดของวิทย์ขอนแก่นเลยครับเข้าไม่ถึงเลยครับ เดี๋ยวหลังจากจบคู่แรกก็จะมีพิธีเปิดการแข่งขันแล้วครับ คะแนนอยู่ที่3-2ครับลูกเสิร์ฟของวิทย์ขอนแก่นครับเสิร์ฟไปเปิดหัวนะครับพายุให้กับเอกชงขึ้นมาพายุสังน้อยเตะหายครับลูกนี้ ดูครับว่าถ้าชนะเซตนี้ได้ก็จะเก็บชัยไปได้เลยนะครับนี่คือเซตที่2แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ขึ้นผลการแข่งขันก่อนนะครับคุณปฏิพัฒน์บอกว่าสวัสดีครับผมครับทักทายครับ คะแนนอยู่ที่3-3นะครับแต้มไหล15แต้มครับในแต่ละเซตนะครับ เอาละครับจังหวะชงขึ้นไปของวิทย์ให้กับวัดซันแบ็คครับโดนเกี่ยวแล้วครับพายุสังน้อยชงเองกินเองครับโดนเกี่ยวเหมือนกันครับวัดเกี่ยวได้วิทย์ชงขึ้นไปวัดซันแบ็คลูกนี้เรียบร้อยครับ วัชรินทร์เคราดันแล้วครับ เอาละครับลูกเสิร์ฟของเอกชาญชัยมาครับวิทย์ขอนแก่นให้กับวัดซันแบ็กลูกนี้ซันแบ็กลูกนี้โดนบล็อกของทางด้านพายุสังน้อยออกข้างไปครับ ในการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มนี้ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด8สายนะครับสาย A ถึงสาย H นะครับ ก็เอาที่1ที่2ของแต่ละสายเข้าครับแล้วก็ที่3ตกรอบนะครับมีสายละ3ทีมครับลูกนี้วัดซันแบ็กโอ้โหเอาโดนเปิดหัวจังหวะตามเล่นไม่ทันครับเอกชาญชัยครับเป็นคะแนนของทีมน้องเมตตาครับ สามารถขอเวลานอกได้ครับ ทีมละ1ครั้งครับเป็นละเซตนะครับสำหรับการแข่งขันครับ
กับเรียนพี่น้องชาวหนองบัวที่เคารพแขกคนเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ขณะนี้ ทางทีมงานของท่านประธานในพิธีท่าน
เอาละครับลูกเสือไปเอกชาญชัยกับพายุสังน้อยครับฟาดลูกนี้เรียบร้อยครับ
ดร. สมศักดิ์ รถได้เข้าสู่บริเวณหมู่บ้านหนองบัว นะครับอีกสักครู่ก็จะถึงยังสนามของหนองบัวคอมพานี ดังนั้นจึงได้ขอเรียนเชิญท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านโปรดเข้าร่วมในพิธีประจำที่สนามและเพื่อประจำที่จะรับรองขอบคุณครับ
นี่เป็นการแข่งขันในเซตที่2นะครับ เอาละครับลูกเสิร์ฟของทางด้านวิทย์ขอนแก่นพลิกเน็ตโอ้โห มีทีเด็ดครับลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับหายเลยครับ โอ้แน่นอนจริงๆครับวิทย์ขอนแก่นเลยครับ
เอาละครับตัดเข้าสู่การแข่งขันในวันนี้นะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ครับจาก หนองบัวอะคาเดมี่ของเรานะครับผม เรียนเชิญทุกท่านนะที่นะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับเรียนเชิญด้านในกันได้เลยนะฮะตอนนี้นะครับทางท่านสสนะครับดร.
สมศักดิ์คุณเงินนะครับตอนนี้ก็เดินทางเข้ามาถึงนะครับบริเวณของหมู่บ้านของเราแล้วนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะฮะ standby ในสนามได้เลยนะครับตอนนี้นะครับวันนี้นะฮะเรามีจุดคัดกรองนะครับก่อนที่จะ เข้ามาในสนามนะครับก็ทุกท่านก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะทำตามกฎกติกาของอะคาเดมี่ของเราด้วยกันแล้วกันนะครับ
คะแนนอยู่ที่5-7นะครับเอกชาญชัยครับจะเสิร์ฟไปกับทีมหนองโพบูท้าครับ หมายเลข3ครับเสิร์ฟมาเปิดหัวนะครับวัดสันแบ็กวิทย์ขอนแก่นวัดสันแบ็กทำไงลูกนี้สลับขาเหยียบโอ้โห ดูนะครับไปด้านหลังเลยครับแม่วัดสันแบ็กบอกว่าของชอบเลยครับลูกอย่างนี้ครับหน้าตาข่ายครับ
สำหรับสนามที่หนึ่งนะครับที่กำลังทำการแข่งขันอยู่ในตอนนี้นะครับก็เป็น
นี่ครับ
กอเคฟาร์มนะครับพบกับพระชัยนะครับแล้วก็สนามที่สองหนองโพหมูทะนะฮะพร้อมกับ นะครับพบกับน้องเมตตานะฮะตอนนี้ก็กำลัง ขับเคี่ยวกันสนุกสนานเลยนะครับทั้งสองสนามนะครับผมรักใครชอบใครนะฮะเชียร์ทีมไหนนะครับผมคิดไว้ในใจได้เลยนะฮะว่านะครับทีมไหนจะได้เข้ารอบนะครับต่อไปนะฮะ
เอาละครับลูกเสิร์ฟของเอกชาญชัยติดตาข่ายครับเป็นแต้มของทีมน้องเมตตาครับ
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เรียนเชิญด้านในเลยนะฮะ เรามีบริการจุดคัดกรองนะครับก่อนที่ทุกท่านจะเข้ามาในสนามหนองบัวอะคาเดมี่
ลูกนี้ไปยังเปิดได้ครับเอกชาญชัยครับขึ้นมาให้กับพายุสังร้อย ทัดบล็อกออกไปครับลูกนี้
ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์
เป็นการแข่งขันในเซตที่ 2นะครับ
ทุกท่านด้วยนะที่มาร่วมสนับสนุนในวันนี้นะครับ
ลูกเสิร์ฟของวัดซันแบ็กพลิกเน็ตโอ้โห ลงฝั่งตัวเองครับจังหวะพลิกเน็ตลูกนี้ครับเป็นแต้มของทีมหนองโพบูท้าครับ คะแนนอยู่ที่9-8นะครับเปิดหัวได้ยังได้อยู่ครับเอกชันชัยให้กับพายุสังร้อยโดนเกี่ยวครับลูกนี้วัดเกี่ยวได้วิทย์ชงขึ้นมาวัดซันแบ็ก เตะตัดบล็อกออกไปครับ โอ้โหจังหวะขึ้นบล็อกของพายุสังน้อยครับ โดนลูกซันแบ็กของเจ้าวัดเขาให้ครับ
ครับผมตอนนี้ท่านสสนะครับก็ เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะฮะ เรียนเชิญทุกท่านด้านในนะครับ
ชมรมตะกร้อเทคนิคเราบอกว่าสวัสดีครับภาพชัดเจนครับขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์ครับคุณเอี่ยมเสียปากบอกว่าสวัสดีครับครับผมทักทายครับ คุณกำลังพีบอกว่ายังไม่เสร็จที่ไหนครับ ที่บ้านหนองบัวนะครับอำเภอบ้านฝางนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ คุณเป็นพระว่าแชร์แล้วครับขอบคุณมากครับคุณสมาร์ทเบิงลิงบอกว่าสวัสดีครับเก่งบอลมาไหมครับมานะครับเก่งบอลที่เล่นให้กับทีมน้อง เมตน้องธรรมะนะ น้องธรรมะน้องเมตตานี้เป็นลูกชายนะครับของ เจ้าของพื้นที่
สำหรับสนามตะกร้อหนองบัวอะคาเดมี่นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งอย่างสูงเลยนะฮะ
ที่ใช้ในการแข่งขันในครั้งนี้ครับหรือว่า ของเสียสยามบุญญานุสนนั่นเองนะครับ
ที่ได้รับเกียรตินะครับจากท่าน
นี่ครับน้องเมตตาครับ มีวัดสันแบ็กเล่นให้นะครับลูกเสิร์ฟของพายุสังน้อยครับวัดสันแบ็กเปิดหัววิทย์ขอนแก่นชูมาวัดสันแบ็กลูกนี้แต่หยอดโอ้โหจังหวะบล็อกลูกนี้
ดร. สมศักดิ์คุณเงินนะครับมาเป็นประธาน ในพิธีเปิด การแข่งขันตะกร้อดับเบิล ประชาชนทั่วไป
น้องโพบูท่าได้แต้มครับ
นะครับวันนี้ก็
โดนบล็อกอย่างหนาครับของทางด้าน
ขอบคุณ เป็น อย่างสูงเลยนะครับที่ได้รับเกียรติจากท่านนะฮะ
เอกชันชัยครับ
เสียสละเวลาอันมีค่านะครับมาร่วมเปิดงานเป็นสักขีพยานนะครับในการแข่งขันตะกร้อดับเบิลของเราในวันนี้นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ
2-9 แต้มครับ
ท่านสสน้ำดีของเรานะครับ
วัชรินทร์ครับเสิร์ฟไปลูกนี้เอกชาญชัย
ท่านดร.สมศักดิ์คนเงินนะครับก็เดินทางมาเป็นที่เรียบร้อย
ส่งขึ้นมาพายุลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ
เรียนเชิญทุกท่านนะฮะเรียนเชิญทุกท่านนะครับผม
จังหวะขึ้นทำของพายุนี้ดีบล็อกหลังของทางด้านเจ้าวัดไปครับ
อีกสักครู่นะครับเราจะนะครับทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับตอนนี้ก็เป็นการแข่งขันจาก
เอาละครับลูกเสิร์ฟของโอ้โหวิทย์ขอนแก่นเสิร์ฟติดเน็ตครับลูกนี้
สนาม 2นะครับ สนามที่1ก็ จบไปแล้วเนาะ
พี่โย เบรกก่อน พิธีเปิด 12-7 นะครับ12-11 นะครับโอ้โหเสิร์ฟติดเน็ตครับลูกนี้ครับ เป็นคะแนนตีเสมอนะครับ เอาละครับขอเวลานอกครับทางด้านทีมหนองโพบูท้าครับ ต้องบอกว่าเป็นการชิงจังหวะการเล่นนะครับ ในการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับท่านจะได้นะครับรับฟังโอวาทจากท่าน
คุณอี้ครับผมบอกว่าสระบุรีชัดแจ๋วครับ คุณภาษาบัวพมาว่าชัดเจนครับผม
สส ดร.สมศักดิ์คนเงินนะครับ
ครับตอนนี้ทางด้านสส
จะกล่าวเปิดงาน
ดร.คุณศักดิ์พรหมคุณเงินนะครับ
เป็นลำดับต่อไปนะครับตอนนี้ก็เรียนเชิญท่าน
ก็เดินทางมาถึงที่ครับซึ่งเป็นประธานพิธีเปิดในวันนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าเราได้รับเกียรตินะครับจากท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ใน วันนี้นะครับ ก็ต้องมาดูกันครับเอาละครับว่าจะสามารถตีเสมอได้หรือไม่ครับจะมีเซตที่3หรือเปล่าครับหรือว่าจะจบแค่เซตนี้ครับ เสื้อสีขาวเซตแรกชนะไปก่อนครับ15-10 แต้มครับเราเข้าไลฟ์สดไม่ทันนะครับ
เรียนเชิญผู้จัดการทีมทุกทีมนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับผม
เราได้ไลฟ์ชมใน เซตที่2 นะครับ
เรียนเชิญนักตะกร้อนะครับ
เอาละครับลูกเสิร์ฟของทางด้านเอกชาญชัยครับ
เรียนเชิญนักตะกร้อนะครับผมมาเข้าแถวนะครับเป็น
เอาละครับเอกชาญชัยเสิร์ฟมาเปิดหัวได้ครับทางด้านวัดให้กับวิทย์ขอนแก่นวัดซันแบ็กหยอดไปโอ้โดนเกี่ยวได้ครับเอาละครับชงเองกินเองครับเรียบร้อยครับโอ้โห
พิธีเปิดนะฮะในช่วงแรกนะครับ
สุดยอดจริงๆครับหมายเลข3ครับเอกชาญชัยครับ จังหวะขึ้นทับหน้าตาข่ายครับ ว่า เห็นหุ่นอย่างนี้ครับค้ำเตะเลยนะครับ โอ้สุดจริงๆครับ หนองจอกชัดเจนครับผมคุณทองหล่อทองศรีครับผม10โอ้โหเสิร์ฟออกไปครับพายุสักน้อยครับ เป็นคะแนนของทีมหนองโพบูท้าครับ ดูครับจังหวะ ทางด้านเอกชัยภูมิครับจะเสิร์ฟครับลูกนี้ คู่เสื้อสีขาวนี้เพิ่งได้แชมป์ที่อำเภอกุดชุมมานะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ แล้วครับ งานฉลองศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับเสิร์ฟมาเปิดหัวไปไหนครับลูกนี้โอ้โหเปิดไกลมากเลยครับ
เข้าสู่สนามอีกสักหนึ่งรอบนะครับตอนนี้ก็เป็นการแข่งขันระหว่าง
วิทย์ขอนแก่นนี้ รับไม่ทันเลยครับ
ทีมหนองโพหมูทะนะครับพบกับหนองเมตตาตอนนี้ก็กำลังขับเคี่ยวสูสีกันเลยทีเดียวนะครับ
เอาแล้วครับ
รักใครชอบใครรักทีมไหนครับ
12-13 ครับลูกนี้ ลูกเสิร์ฟไปยังเปิดได้ครับจังหวะของเอกให้กับทางด้านโอ้โหพายุโดนเกี่ยวครับวิทย์
เชียร์ได้เต็มที่นะครับวันนี้ โอ้โหลูกนี้แกะได้สวยมากครับปัสไปทางไหนโอ้โห
เกี่ยวได้แล้วยังไงวัด โอ้โห
ยอดสวยมากครับลูกนี้
เรียบร้อยครับจังหวะแต่หยอดของทางด้านวัดซัดแบ็คครับวัชรินทร์เคลานันท์เลยครับ
ถือว่า สมองดีฮะลูกนี้
พี่ตักตัวชงลีกแพ้เล่นทีมไหนครับเล่นให้กับทีมพระชัยนะครับ จบไปแล้วนะครับ คุณชัยวัฒน์ปิตาพลาบอกว่าสวัสดีครับครับผมทักทายครับ14-14 แต้มครับลูกเสิร์ฟของวัดซันแบ็คครับเสิร์ฟไปครับเอกชันชัยขึ้นมาพายุเตะติดบล็อกออกไปครับลูกนี้ครับ เอาละครับเป็นคะแนนของทีมหนองโพบูทะครับ
ถือว่าเป็นคู่ที่สูสีนะครับคู่นี้ ยังมองไม่ออกนะฮะว่านะครับจะ ออกทีมไหนนะฮะ
เชิดแบ็กมาไหมครับคุณประกาศิษย์บุญยืนเชิดแบ็ก ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่แน่ใจครับ คะแนนอยู่ที่15-14ครับโอ้โหสูสีครับในการดิวคู่ไปเกิน17คะแนนครับวิทย์ให้กับวัดซันแบ็กหัวไปโดนเกี่ยวแล้วครับพายุขึ้นมาเอกชัดชัย เคมเลยครับลูกนี้ครับ
ทำได้ดีครับลูกนี้
โอ้โหแล้วก็2-0เซตครับชนะไปครับ หนองโพ หมูทะ เอาชนะทางด้านทีม น้องเมตตาไปครับ2-0เซตครับ
จบเกมไปครับเป็นฝ่ายนะครับหนองโพหมูกระทะนะฮะเป็นฝ่ายเอาชนะไป 2-0 เซตนะครับเอาชนะน้องเมตตาไป
พายุสังน้อยครับแล้วก็เอกชาญชัยครับเอาชนะไป 2-0 เซตนะครับเซตที่ 2 นี้คะแนน
ในรอบแรก
16-14ครับ
นะครับยังมีโอกาสนะฮะยังมีโอกาสนะครับวันนี้
ยังมีโอกาสครับคุณแม่ยุบอกว่าน้องบิวแข่งยังครับแข่งแล้วครับน้องบิวครับ มีอีกเพจหนึ่งครับที่ไลฟ์สดครับเพจ โยบ้านมะขามเดี๋ยวผมแชร์ไปให้ครับเดี๋ยวผมแชร์ไปให้ครับ น้อง คู่ของน้องบิวแข่งจบไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าพิธีเปิดนะครับผมขออนุญาตตัดช็อตไปก่อนนะครับ